สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ เชื้อโรคที่อยู่ในมือเราเนี่ยเป็นอะไรที่มองไม่เห็นใช่ไหมครับ แต่วันนี้ครับผมจะมาแสดงให้เพื่อนๆเห็นครับ ว่าเชื้อโรคที่อยู่ในมือของเราเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงครับ
555INFINITY.
ก็เหมือนเดิมนะครับผมไปเจอวิดีโอหนึ่งจาก Tiktok มาครับเขาได้แสดงให้เห็นถึงวิธีที่เราจะมองเห็นเชื้อโรคที่อยู่ในมือของเราครับซึ่งแบบถ้าเป็นอย่างนั้นจริงแบบ มากเลยครับมาอันดับแรกเราไปดูวิดีโอที่ผมเจอมากันก่อนแล้วกันนะครับว่าเขาทำยังไงครับมาครับนี่ครับเขาก็เอา syringe มา1อันนะครับจากนั้นก็ล้างมือครับล้างมือล้างมือล้างมือเขาต้องการน้ำจากที่เราล้างมือข้างล่างนี่แหละครับหลังจากนั้นก็เอา syringe ที่เราเตรียมเมื่อกี้ครับดูดน้ำขึ้นมาจึ๊บจากนั้นเนี่ยครับมันจะมีหยดที่ปลายๆนิดนึงใช่ไหมครับปล่อยให้มันหยดอย่างนั้นแหละแล้วก็มาวางที่ระหว่างแก้วนี่ครับจากนั้นก็เอาเลเซอร์มาครับแสงเลเซอร์ครับ นี่ครับจี๊ดจี๊ดจี๊ดนะครับเอามาส่องแสงตรงปลาย syringe ที่น้ำมันหยดมานะครับแล้วดูครับนี่ ว้าว โอ้โหเฮ้ย โอ้ยจริงดิเฮ้ยเดี๋ยวดูก่อนอันนี้คือเชื้อโรคที่เราล้างมือมาเมื่อกี้นะครับถ้ามันเป็นแบบนี้จริงๆนี่คือใช่เลยครับเราควรต้องล้างมือบ่อยๆเลยครับเนี่ยดูไว้นะครับใครที่กินข้าวแล้วไม่ชอบล้างมือดูไว้นี่เป็นอย่างนี้นะครับ แต่มันจะทำได้จริงอย่างนั้นหรือเปล่านะครับแค่ใช้เลเซอร์เนี่ยนะน่าสนใจครับถ้าอย่างนั้นเรามาทดลองพิสูจน์กันดูดีกว่าครับว่ามันจะมองเห็นอย่างนี้เลยจริงๆหรือเปล่า มาเลยครับลำดับแรกเราต้องล้างมือก่อนนะครับล้างมือลงไปในอ่างนี้นะชุบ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 จริงเหรอครับเรามันน้ำจากมือมันจะเห็นเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอครับ ล้างล้างล้างถูถู ล้างลงไปเอาไอ้สกปรกลงไปให้หมดตุ๊บ โอเคหวังว่าน่าจะพอได้แล้วนะจากนั้นครับก็ใส่วิงครับดูดไปเลยครับ แป๊บเอาให้เยอะเลย มันจะได้หยดเยอะๆหน่อยโอเคจากนั้นก็เอาแก้วมา ลองวางดูครับ ปึ๊บประมาณนี้ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่นี่นี่นี่มันจะมีน้ำหยดที่ปลายนะครับนั่นแหละเราส่องตรงนั้นแหละครับตรงนี้เห็นว่าต้องปิดไฟนะเดี๋ยวต้องปิดไฟหน่อยว่ามันเห็นหรือเปล่านะขนาดนี้ได้ไหมไม่รู้ครับนี่ต้องลองดูนะมาผมมีเป็นแสงเลเซอร์สีเขียวนะครับไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่านะลองดูก่อนนะ อึ๊บอึ๊บ มองเห็นแต่ว่ามันยังนิ่งอยู่ไม่ได้วิ่งแบบนั้นครับเดี๋ยวต้องปิดไฟนะผมว่าน่าต้องปิดไฟมืดเลย แบบนี้น่าจะชัดอุ้ยชัดแจ๋วเดี๋ยวผมขอหามุมให้เจอก่อนนะยากนะเนี่ยหามุมเลยนี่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 เดี๋ยวเพื่อนมาดูที่กำแพงเลยละกันนะครับน่าจะเห็นได้ดีกว่าเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม มันก็ยัง นี่นี่พอเห็นแล้วครับ โอ้วิ่งแบบช้าๆครับเฮ้ยนั่นไง ครับเฮ้ยเนี่ยมันมีตัวนั้นวิ่งขึ้นไปแล้วเห็นไหม เฮ้ยทำไมเล่นไปครับ เลยเห็นครับว่ามือสกปรกขนาดไหน มันอาจจะไม่ได้วิ่งเหมือนในคลิปครับแต่ก็มีพอวิ่งอยู่นี่ตัวนั้นวิ่งขึ้นไปแล้วเห็นไหมครับนั่นนั่นนั่น วืบ ไปไหนอีกไปไหนอีกนี่วิ่ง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 อยู่นั่น นี่ เฮ้ยมีจริงเหรอครับ นี่พี่นี่เห็นชัดเลยวิ่งโอ้โห ตัวเมื่อกี้พอเห็นหน่อยนึงแล้วผมลองเปลี่ยนอีกนะผมลองบีบน้ำออกนิดนึงนะแล้วเผื่อมันจะเห็นแบบรูปแบบอื่นนะครับอะไรเงี้ยเปลี่ยนไปหน่อยนึง นี่เราเปลี่ยนหยดใหม่แล้วนะลองดูนะครับว่าแต่ละหยดมันจะเหมือนหรือแตกต่างกันไหมนะครับ นี่โอ้โหวิ่งไงเห็นไหม ว้าวหรือว่าผมมันอยู่ไกลไปอยากอยู่ไกลนะนี่ครับ ดูดินะวิ่งเลยหูวิ่งวิ่งวิ่งแบบพี่ตูนเลยครับเนี่ยโอ้โห จริงครับจริงนี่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  อุ้ยหูนั่นนะเป็นก้อนเป็นรูปโอ้โห นะ โอ้โอ้น่ากลัวจังเฮ้ยโอ้ โอ้ว้าวสุดยอด ว้าวทำได้ตามคลิปวิดีโอที่เราดูมาจริงๆนะครับแต่เราจะรู้ได้ไงครับว่าสิ่งที่เราเห็นนั้นคือเชื้อโรคที่เราล้างมือจริงๆใช่ไหมล่ะมีทางเดียวที่จะรู้ได้ครับเราต้องเปรียบเทียบถูกป่ะ ผมได้คิดว่าลองเอาน้ำกรองที่สะอาดนะครับอันนี้คือน้ำที่เราใช้กินนะผ่านเครื่องกรองแบบมันน่าจะต้องสะอาดหน่อยแหละมาลองส่องกันดูครับเปรียบเทียบกับอันเมื่อกี้ว่ามันแตกต่างกันหรือเปล่าครับถ้าเห็นเป็นเหมือนกันแสดงว่าไม่ใช่แล้วที่เห็นเป็นรอยๆวิ่งๆขึ้นนั้นไม่ใช่เชื้อโรคนะครับอาจจะเป็นแบบธรรมชาติของน้ำที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดส่องนี้ปุ๊บแล้วใสสะอาดแต่ว่านั่นแหละใช่แล้วครับเราไปได้พิสูจน์ครับทำแบบเดียวไม่ได้ต้องลองให้รู้ว่าจริงหรือไม่นะครับมาเดี๋ยวคราวนี้ลองเป็นน้ำกรองที่สะอาดนะครับดูว่าผลออกมาเป็นยังไงนะครับ นี่ครับเราเทน้ำกรองที่สะอาดไปก่อนจากนั้นสายลิงเมื่อกี้นี้ผมไปล้างมาเรียบร้อยนะน่าจะสะอาดเอี่ยมอ่องกดขึ้นมา โอเคแล้วก็วางเหมือนเดิมเลย โอเคมาเรามาปิดไฟลองดูกันครับมาดูเลยครับสำหรับน้ำเปล่านะครับหามุมก่อน เฮ้ยจริงครับสำหรับน้ำเปล่านี่มองแทบไม่เห็นอะไรวิ่งเลยนะนี่ ดูดิครับ รูปที่ขึ้นมาก็เป็นแบบกลมๆเล็กๆด้วยอ่ะแปลกจังเฮ้ยมันเป็นขนาดนั้นเลยเหรอครับเอามาดูใกล้ๆการสอนน้ำเปล่านี่มันเป็นอย่างนี้ครับเนี่ย รูปของไฟที่ออกมาก็แปลกๆครับเป็นแบบวงกลมวงกลมอ่ะ ทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะครับ ดูดิแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรวิ่งจริงๆด้วยนะอันนี้มีมาหนึ่งครับ มาจากไหนเนี่ย แล้วก็ไป <laughs> เฮ้ยไม่วิ่งจริงครับอ้าวนั่นแหละครับแตกต่างกันจริงๆด้วยครับโอ้โห what <laughs> เฮ้ยจริงๆเหรอครับผลการทดลองออกมาเป็นแบบนั้นจริงๆเลยครับที่เราเห็นเป็นตัววิ่งๆอ่ะคือสิ่งสกปรกที่อยู่ในมือเราจริงๆครับเอ้ยโอ้โหว้าวนี่มันยิ่งเป็นสิ่งที่จะตอกย้ำสถานการณ์นี้มากๆเลยนะครับเราควรต้องล้างมือบ่อยๆเพราะอย่างที่เห็นไปไหมครับถ้าไม่ล้างครับสิ่งสกปรกอยู่รอบมือเห็นไหมวิ่งกันพล่านทั่วเลยครับสมมติว่าเราลืมล้างมือแล้วกินข้าวใช่ไหมครับเราหยิบอะไรกินจุ๊บเรียบร้อยครับไอ้ที่วิ่งอยู่ในมือเราอ่ะวิ่งลงไปในอาหารครับงั้นเรากินเข้าไปปุ๊บเชื้อโรคเข้าท้องติดเชื้ออะไรอย่างนี้ครับโอ้โห อันนี้ชัดเจนมากๆครับเพราะว่าผมเปรียบเทียบกับน้ำกรองที่บอกเห็นไหมครับออกมาคนละอย่างกันเลยครับทั้งตัวรูปของไฟที่ส่องมาอันนี้ผมข้องใจมากนะ syringe เดิมมุมเดิมทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยเป็นฉากหลังทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยนะครับแต่น้ำที่ล้างมือออกมาเป็นเหมือนลูกไฟ แบบว่าอ่อนๆอย่างเงี้ยแต่พอน้ำกรองครับออกมาเป็นลูกกลมๆแปลกครับงงมากครับแต่ที่ชัดไปกว่านั้นก็คือไอ้ตัววิ่งๆข้างในอ่ะน้ำกรองแทบไม่มีเลยโอ้โหตาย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 ต่อไปนี้ไม่ได้แล้วผมต้องล้างมือเป็นประจำล้างมือบ่อยๆแล้วครับโอ้โห น่ากลัวมากเห็นไหมครับผมบอกเลยครับวิดีโอจาก Tiktok อ่ะก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ fake เรื่องที่โกหกตัดต่อเสมอไปครับเรื่องที่เป็นของจริงและมีประโยชน์จริง ๆ ก็มีครับอย่างเช่นวิดีโอเนี่ยผมว่าดีมากๆเลยนะครับยังไงเพื่อนๆที่ดูอยู่ครับช่วยกันแชร์วิดีโอนี้ออกไปครับบอกให้คนทั้งโลกได้รู้ครับว่าเราควรต้องล้างมือบ่อยๆครับเหมือนไอ้เจ้าพวกนั้นที่เห็นนะครับมีโอกาสที่จะเข้าสู่ร่างกายเราได้ น่ากลัว ผมอาจจะไม่ได้มีความรู้แบบลึกซึ้งนะครับว่านั่นคือเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสอะมีบาอะไรแบบโอ้พวกเนี้ยผมไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับแต่คือด้วยภาพอะมันฟ้องครับมันเห็นชัดเจนครับว่ามันแตกต่างกันอย่างชัดเจนระหว่างน้ำกรองที่สะอาดและน้ำจากการล้างมือของเรานะครับอ่ะเข้าไปมานี่ครับเพราะฉะนั้นคลิปวิดีโอจาก Tiktok ที่เรามาพิสูจน์กันในวันนี้นะครับว่าถ้าเกิดเราส่องแสงเลเซอร์ใส่น้ำที่เราล้างมือเนี่ยเราจะเห็นภาพที่สุดสยดสยองอันนั้นเป็นความจริงครับทำได้จริงๆอู้ว้าว oh my god yeah โอ้ เอาอีกเอาอีกเจออะไรที่อยากให้ผมพิสูจน์แบบนี้ส่งมาบอกมาแท็กมาทางไหนก็ได้ติดต่อบอกผมยังไงก็ได้ครับให้ผมรู้ ผมจะจับมาพิสูจน์ให้เห็นกันจัดๆแบบนี้แน่นอนครับไม่มี fake ไม่มีตัดต่อ เพราะนี่คือช่อง 5 Infinity ครับว้าวโอเคเจอกันวิดีโอหน้าครับหายใจได้ไม่ทันแล้ว <laughs> จะได้พูดไปไหน อย่างไรก็ตามเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งข้างๆด้วยนะครับ เจอกันวิดีโอหน้าครับ ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ มันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่บางทีตัวแสบไปอย่างเงี้ย <laughs> ตกใจน่ากลัวน่ากลัว